มีมา
ใช่เหรอไหนวะ
หนึ่งใช่สามตัว
มัน
โกดังหน้า
ดักได้ดัก
โกดังแล้วลงบ้านเนี่ย
เราลงบ้านเราลงบ้าน
ก็ยังมีท่วมอยู่นะ
ล็อกหนึ่ง ตายหนึ่งเหลืออีกตัวนึง อีกตัวนึงอยู่ชั้นสอง ล็อก โอเคเหลือตัวเดียว
สวย
มันชาลีควีนมันเดินออกไปไหนแล้วไม่รู้
น่าจะอยู่ชั้นสองเปิด molotov นะ กูรู้แล้วกูรู้วิธีแล้ว
ใช่ใช่
แปะ C4 แม่งเลย
แปะเลยแปะบ้านเนี่ย
แปะแล้วแปะบ้านแล้วโผล่ไปหน่อย
ดูหน้าต่างนี้อยู่ ทางอ่ะ
ใช่
หลักหลังบ้านก่อน
กูดักอยู่
เชฟล็อกไอ
เจ็บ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 ออกแล้วออกแล้ว ออกไปหลังบ้านแล้ว
เชฟหน้าเชฟละ
โอ้
ปิ
โอ้ยหลัง
งได้ไหมปิงได้ไหมปิงตำแหน่งระยะคร่าวๆเดี๋ยวได้ยินเสียงแล้วเนิน
นู่นเลย ขวาก็มีนะพี่เป้
น็อกหนึ่ง
ผมยิงซ้ำไปแล้วตัวนึงวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ร้อยทั้งร้อยวิ่งไม่ได้แน่นอน
ก็ว่า
ตาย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 
ตายหนึ่ง
ตายวง
ตายวง
โห
หมดนะ
มึงใจมากมึงเปิดกู
มันมีสามมันมีสามมันมีสามตายตายตายหมดแล้ว
อุ้ย
สวย
ยิงกูวะ
โอ้ยบนเขา
ตัวเสื้อสีม่วงโลแล้ว
ระเบิดหมดด้วยไอ้เหี้ย
อะไรพี่รอ นอนก็ได้นะ ฟังเสียง พี่เมื่อกี้หน้าซ้าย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 
ซ้ายพี่
สวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวย
สวย
ยิงแบบนิ่งคลิปด้วย
เป็นไงล่ะ โหตึงจัด
โอ้โห M4 มา
โอ้
ค่าสองว่ะ
แชมป์แล้ว
จบแล้ว
เฮีย
เจ้าจบแล้ว
เอาวะเป้แบกพา
แชมป์แล้ว
ไปพอดีเลยแชมป์พอดี
แชมป์ว่ะ ได้เลย damage